อยากเนียนอ่ะมองไม่เห็นได้เนี่ย อะไรแบบๆวะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย เนียนอยู่นะแต่ยังไม่พอ สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจ ที่เยี่ยมยอดมากเลย วันนี้ก็กดโซโล่มาอีกรอบนะครับ ไม่มีเพื่อนเล่นนะ แล้วก็ไม่มีคนลงด้วย มาจากไหนกันวะช้าจังเลย ยิงฟรีเลยครับ หนึ่ง จะหนีออกหน้าต่างนะตัวเมื่อกี้ สงกรานต์นะคงไม่ทันแล้วเนี่ยช้าเกิน นิ่งไหมครับตึกเราไม่มีมีแต่ข้างหน้าเลยโกดัง3กับตึก3ชั้นข้างหน้า ถ้าลงกับเราเราน่าจะตายไปแล้ว <laughs> โกดัง3นะแต่ตึกข้างหน้าเงียบไปแล้วอ่ะไม่ได้ยินเสียงเลย น่าจะยังอยู่นี่แหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว เอ้าคนนี่หว่านึกว่าบอท เอากระสุนหมด มีคนจะแย่งบอทเราต้องรีบซ้ำ บอทผมครับ สายงานยิงบอทต้องถามเราเลย เขาจะมาช่วยเพื่อนนะ ไม่ซ้ำนะผมไม่ซ้ำ ปล่อยให้เขาไหลตายไป เพื่อนคงไม่มากล้ามาดึงหรอกมั้งดูโล่งขนาดนี้
Okay.
โกดัง3ก็ยิงกันไม่หยุดเลย นั่นไง ยิงยังไม่ได้อะเอ๊ะมีคนวิ่งมาคนหรือบอทไม่รู้นะ ไม่โผล่มาให้ยิงเลยว่ะ น่าจะเป็นบอทนะตัวที่เขายิง ปั๊มยาน้ำเต็มๆครับ เผื่อได้ปะทะ ระยะใกล้
Okay.
เชิงเยอะว่ะตัวนี้ ไม่มาสักทีดึงอยู่นั่นแหละ น่าจะตัวสุดท้ายมั้ง เขาถึงไม่กล้าเข้า เฮ้ยยิงใครวะ ยิงเรานี่หว่า เข้าหัวไปตัว เข้าตัวไปตัว เฮ้ยเข้าตัวไปนัดหนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ ต้องปั๊มยาให้พันยาอยู่ พันยาเส้นนี่ นี่ตัวสุดท้ายจริงๆนะครับ เหลือโกดัง3เนาะ เฮ้ย เห็นเราแล้วว่ะ น็อกเฉย เพื่อนต้องมาดึงนะ แต่กระสุนเราจะหมด โอ้โห ไม่น็อก ดันเลยอย่าไปรอ เห็น3ตัวนะ เขาน่าจะดึงกันเสร็จแล้ว ผมจะรอให้เขาออกมา แล้วจะเปิดน็อกให้ได้อีกตัวค่อยดันนะ
Okay.
ไม่งั้นเราต้องเจอกับ3คนอันตรายเกินไป อย่างน้อยน็อกได้ตัวหนึ่งก็เหลือ2ตัว น็อกหนึ่ง ยิงไม่ทันนะ เขาหลบก่อน ข้างหน้าเลยมาแล้ว เหลือตัวหนึ่งนะ น็อกไป2โอ้ นั่งทำอะไรวะเนี่ย สงสัยเขาเล่นไม่เป็นนะตัวนี้ อันนี้น่าจะบอท ไม่น่าจะหรอก บอทเลยแหละ ดันมาพาราไดซ์ต่อครับ เฮ้ย มีคนมา นิ่งไว้สอง นิ่งไว้ เดี๋ยวเขารู้ตัว นิ่งไว้ นิ่งไว้ คานต่ำไว้ คานต่ำไว้ อย่าให้เขารู้ เดี๋ยวเราจะซวย รูดหมดแม็ก ไม่รู้เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ ซ้ำไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้บอทนะครับ วิ่งหาเพื่อนเขาไม่เจอเลย เอ้า คนแล้วแหละ จังหวะนี้ อยากเนียนอ่ะ มองไม่เห็นได้เนี่ย หาคนต่อครับ อะไรแบบๆวะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยนึกว่าไม่ใช่คน โอ้ถ้างั้นผมไม่ยิงนี่ถ้าเขาไม่เปิดก่อนตกใจหมด <laughs> วิ่งมาสักพักแล้วเนี่ยเพิ่งมาเจอคนอยู่นี่แหละ ยิงกันไม่หยุดเลย โอ้โหไม่รู้จะเอาฝั่งไหนก่อนเยอะเกินครับ เราต้องถอยหามุม ที่เขายิงเราได้ฝั่งเดียว
Okay.
อันนี้เราอยู่ตรงกลางเลย อันตรายเกินเรามาคนเดียว ใครยิงน็อกไปไม่รู้แต่เราซ้ำนะ <laughs> ในโกดังนะครับ มีตัวอยู่เห็นอยู่ ยังไงเสียงหลุดแล้ว นั่งนิ่งก็แตกดีครับ เหลือฝั่งนู้น ไม่ไกลหรอก ไม่รู้กี่ตัวด้วย ผมวิ่งมาโกดังนี้แล้วนะ ข้างหน้าเรามีคนนะ นั่นไง น็อกไป เฮ้ย เนียนอยู่นะแต่ยังไม่พอ ถ้าไม่กระโดดก็ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ เหลือตัวใช้กอซ่านะ น่าจะอยู่ข้างไม้ข้างหน้า เห็นไหมเห็นไหม น่าจะนอนอยู่ข้างๆเลย ยิงสุ่มไปเลยครับเหลือ3ตัว เย็ดเป็ดไม่น็อกได้ไงวะ น็อกไปแล้วเหลือ2ตัว ตัวนั้นต้องเข้าวงอ่ะ อยู่ในวงเลยปะ ลากได้ลากครับ เหลือตัวสุดท้ายนะ อ้าว ไก่ก็มาดีไก่ก็มาดี ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ